สวัสดีครับทุกคนครับในวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมานะครับเป็นวันพ่อนะครับในประเทศไทยนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับมีเรียกว่าเหตุฆาตกรรมอุกฉกรรจ์นะครับที่เป็นที่พูดถึงแล้วก็ที่ตระหนกตกใจของคนทั้งประเทศเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยเป็นถึง CEO หรือประธานบริษัทของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่มีรายได้สูงเป็นลำดับที่ห้าของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นบริษัทในกลุ่มประกันชีวิตนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเรียกว่าชื่อคือ United Healthcare Group นะครับโดย CEO บริษัทนะครับไบรอัน ทอมสันนะครับอายุเพียงแค่ห้าสิบปีเองนะครับเป็น CEO บริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปีนี้ก็ปีที่สามแล้วนะครับ เหตุเกิดเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าวันที่ห้านะครับโดยคนร้ายเนี่ยมารอสังหารด้วยปืนนะครับ ขนาดเก้า มอมอนะครับจำนวนถึงหกนัดนะครับ หน้า โรงแรมฮิลตันนะครับเป็นโรงแรมหรูนะครับอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพาร์คครับคือสวนสาธารณะประจำเมืองของนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ในเกาะแมนฮัตตัน ต้องบอกในข่าวเนี่ยก็กล้องวงจรปิดก็จับภาพผู้ร้ายได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังหาตัวไม่เจอนะครับแล้วก็หลังจากยิง คุณไบรอันทอมสันเสียชีวิตเนี่ยก็ หลบหนีด้วยพาหนะคือจักรยานนะครับหนีเข้าไปใน เซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้ความตระหนกตกใจก็คือแน่นอนมันก็เป็นเรื่องของพูดถึง ในฝั่งของอ่าเจ้าหน้าที่บริษัทต่างๆนานาที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ต้องบอกว่า ตกใจมากนะครับที่ประธานบริษัทเนี่ยเรียกว่าเบอร์หนึ่งของบริษัทเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วก็พูดไม่ออกกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับเวลามีข่าวเนี่ยก็จะมีโลกออนไลน์สืบเสาะหาเหตุผลหรือว่าข่าวในด้านที่ไม่ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังไงเสียนะครับ คนที่เสียชีวิตนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ทำคุณงามความดีไว้ให้กับพนักงานบริษัทเขาหรือว่าบริษัทเขามากมายแต่ว่า เอามาเล่าอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นข่าวตีพิมพ์ในหน้าหนังสือพิมพ์สหรัฐอเมริกาเองด้วยนะครับว่า บริษัท United Healthcare เนี่ยนะครับมีนโยบายที่ต้องบอกว่าปฏิเสธการเคลม บริษัทประกันนะครับก็เวลาเราจ่ายค่าประกันเนาะเวลาเราไม่สบาย ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ต้องเบิกเคลมนะครับซึ่ง มีอัตราการปฏิเสธการเคลมแรกเริ่มเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าคนเคลมไปหนึ่งร้อยคน เก้าสิบ คนถูกปฏิเสธเบื้องต้นนะครับแล้วก็นโยบายคือ ถ้าจะเคลมให้ได้ต้องไปฟ้องเอานะครับ แล้วพอฟ้องแล้วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งศาลก็บอกว่าโอเคต้องให้จ่าย สุดท้ายแล้วนะครับขณะฟ้องแล้วยังปฏิเสธได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าจ่ายเงินเพื่อประกันนะครับแต่ว่าเวลาเกิดเหตุ สามสิบสอง คนจากหนึ่งร้อยคนเนี่ยเคลมไม่ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คนส่วนมากเนี่ยไม่พอใจนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตมีคนยกตัวอย่างนะครับ คนที่เจ็บป่วยรุนแรง แล้วก็เป็นโรคที่ต้องรักษากันต่อเนื่องเนี่ยบริษัทก็พยายามจะหาทางที่จะไม่จ่ายประกัน ยกตัวอย่างมีเคสที่เป็นคนไข้เป็นสโตรกนะครับ ก็เรียกว่ามีอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ต้องได้รับการดูแลกันยาวนาน แต่ว่าบริษัทเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่จ่าย ทำให้คนไข้ก็ไม่รับการดูแลที่ถูกต้อง แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ ก็นำพาซึ่งความไม่พอใจให้กับญาติจำนวนมากนะครับ แล้วก็ความเชื่อมโยงนี้นะครับ มันก็ถูกผูกกันด้วย ตัวกระสุนที่ตำรวจค้นพบในที่เกิดเหตุนะครับ มีคำว่า deny and delay เนี่ยสลักอยู่ที่หัวกระสุนเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบทุกคนเห็นตกใจมาก deny ก็แปลว่าปฏิเสธ delay ก็แปลว่าล่าช้า ก็เป็นการบอกถึงว่าบริษัทนี้มีการปฏิเสธจำนวนมาก แล้วก็ในกรณีที่เคลมได้ก็ได้ล่าช้า เพราะต้องไปฟ้องเอานะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็เป็นต้นเหตุ คนก็สันนิษฐานว่าคนที่มายิงเนี่ยน่าจะมีญาตินะครับที่ไม่สามารถเคลมประกันได้ แล้วอาจจะมีการสูญเสียญาติในครอบครัวไป ซึ่งก็แน่นอนนะครับ นโยบายของ CEO ท่านนี้นะครับ ก็ทำให้มีคนที่ไม่พอใจ แล้วก็อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับที่เคลมประกันไม่ได้ แล้วโรงพยาบาลก็ไม่รักษาต่อให้ เพราะว่าเคลมไม่ได้เนี่ยต้องเสียชีวิตจากโรคที่เขาเป็นแล้วเคลมไม่ได้จำนวนมากนะครับ ก็เลยเป็นเหตุนี้เกิดขึ้น คลิปนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากหน้าหนังสือพิมพ์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ให้ประโยชน์เช่นเคย คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับ เรียนเล่าอยู่กับผม หมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ